สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่องเรียงไธสงวาทศิลป์อีกแล้วจ้าพบกับ
ยังไม่อาบน้ำหรอกอยู่
นางเอกสาวเจกกี้บ่ทันได้อาบน้ำกับตลกสาวยายามื้อนี้สิมา อั่น จี่ข้าวอิหยังเกาะ
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบให้กินแล้วก็ข้าวจี่
โอ้ยลงใหม่มาแล้ว
เนี่ย อันนี้ตลกสาว โอ้ใหม่หมดแล้วโอ๊ย
โอ้ย
เศร้า
ไม่กินแบบ
บ่ได้กินง่ายดอก
คือไปเห็น
ไม่ถือไปร้านบอลถุงยางอยู่นะ
ยังดำเถอะ
เอาไปไปใส่
ถุงยางหมดนะ
ปลาเจ้าแม่นใหม่บ่เจ้าใหม่ว่าซั่น อิหยามันเฮ็ดหยังบ่รู้เรื่องเลยสู นั่นน่ะก็แม่ยายบุ๋ม แม่ครัวนางปั้นด้าย
ไอ้ชุนมาแล้ว
เฮ็ดชุดหมอลำ อันก็คอนวอย
ลูกกินบ่เนี่ย
บ่ทันเคยไปงาน
บ่ กินบ่เมียน
แม่นหยัง
ข้าวจี่
มันไม่แน่นน่ะยาย่า
ให้เขาเบียร์สิสิอ๋อ เขามีจุมพานอย่าสู เงื่อนในหน่ะ
เอาก็ยังว่าข้าวพันข้าวพันแก้วมังกร เปิดออกมาในหยาเต็มหนึ่ง
มึงกับพี่ไอ้กูเนี่ย
ของไม่เงี้ยผักไม่เงี้ยปูแล้วฟาดแก้วมันกว่า
เป็นหยังกูต้องพลิกให้มึงเอาอันที่คีบมา ที่คีบมาหน่อยสิ
ไม่เงี้ยพ่นว่า แต่มันมันกว่า
นี่
ว่าสี่สี่ โอ้ยดำก็ตามเนี่ยเพิ่นก็ไปอั่น นางเบิ่งซื่อๆ
กูเห็นกินแต่กูเด้
ก็สิไข่ใส่ไข่ตรงนั้น
ต้นหญ้าต้นหยังก็พอสิลกออกตั้งแต่เอาหัวลงไปแล้วนะ
นี่
มันบ่มีจักไม้ก็ได้ตัว
บอกเลยเพื่อนบอก โอ้ยกูสิเป็นหลักตัวนี้ หลอก ตรงนี้เหรอ
ยายา เอฟ ซี คือฮอด
เอฟซีคือบอกเถอะ เออโอเค กูห่อนนะ มาบ้านกับฟิวขึ้นเบิร์น
กูอ้าวเหมือนตัวยา กูดำว่าซั่น
อ้าวคืออะไรอ่ะ
เอาเงินมาหาพี่กู
ขาขี้แมวมันนี่เก่ง
กูกุย
อือ จะพูดอะไรทอ
เอาที่ก็บัตรนะ
เมื่อเหือง
กูว่าแม่
อุตส่าห์หายก่อนเขามาหายกูบ่ใจ
กูว่า
เอา มามาใกล้ๆซะอย่างเอาปั้น
มันบ่ทันได้แข็ง มันต้องแข็งกว่านี้ก่อน เอามากินนำแหน่หนู
อืม โอเค
ป๊าดกรอบดีดี
ใช่ก่อนที่ดีฮะ เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ เอ็ม อาร์ อืม อืม
เอามาเบิ่งเดี๋ยวซูม ซูมเสียง กัดไหม
กินไปได้
เงี้ยว
เอากี้กูใหม่มาหรอก โอ้ย
โอ้ยหนูมันบ่ใหม่ดอก
บื้อ บากไปมันนี่
ถ้าใครแบบนี้ มันบ่ทันแน่นหรือเปล่าหนู
ไปแล้ว
นั่นถ้าใครเราจ้า
โอ้โอ้โอ้ บ้านมาโกนสาสารเพชร คอนวอยให้เรา โอ้ยโควิด
ขอหนึ่งบทเพลงค่ะสำหรับโควิด
โควิดก็ยานคนอยู่บ้านก็อยากเมื่อก่อน
เอาคือเมื่อบานแล้วคือบ่เห็นก่อน
เงินกระทอดงานบ่เดินขาดเขินทุกอย่าง ตาย
เขาว่าควันนี่มันสิไปหาทางคนผู้ร้ายเดะ
พูดดีตัวหนู เนี่ยเอา
ป๊าดสีเหลืองมาก
จะไปซื้อแล้วทุเรียนตลาดใต้แต่กะทิ กูตั้ง
ใส่แต่นม
เออเจ้าเป็นหยังจืดกับจืด ตอนนี้มากากขายแค่ละห้าบาทหกบาท เศร้า
เอาอีสัส
เยว อืม
ต้นหนึ่งเขาเขาใส่ กะทิก่อน
โอ๊ยใส่ผงชูรสพู้น
ใส่ด้วยชูรสเขาก็ใส่ไข่
ใส่ฮอดหม่าข้าว
ไม่จุบ
<laughs> แม่จุม
มาหลายช่วง
ใส่อิหยังเกาะ
รสดี
ใส่รสดีหม่าข้าว อันนั้นก็สินั่งปั่นอยู่หมดมื้อบ่เฮ็ดหยัง
แน่
อึดเวียกหลาย
สิไปอยู่สิไปปั้นฟืนอยู่อยู่เลย ตาไปไปสานอนหลับ ไปสาสาเมน
เนี่ย
อืม มันหวานอ่ะ
วันหมด วัน
นักดานักร้องสาวหน้าอือ อื้อ มากินทำไรไถยีหลา
แบบ เราเราเอากี่ไป
อันนั้นไม่ได้หามาแล้วแดนหัวหน้าแดนเซอร์ตัวนี้ หัวหน้าแดนเซอร์มาแล้ว
ว้ายจะเลยมาจากกันเลย
อยู่อัน อยู่อันเรียกไธสงมาสามสิบปี เป็นหัวหน้าแดนเซอร์ ไปหยังยาย
ตายลูกไปดูตาย แม่นยังอีกบุญนี้ยังอีกล่ะ
บุกเขาจีนเนี่ยเอา
ยายมากินข้าวจี่เร็ว
โอ้ยนอนน้ำมันอ่ะ ดับแล้วเปิดปิดน้ำแล้วก็เปิดเนี่ยเปิดน้ำถึง
ซีมาก่อน
ๆดีบ่
อืม
มันสุกไปอ้วน
บุญยังล่ะ
บุญข้าวจี่
บุกเขาสัตว์
ว้า
ไม่
ทำไมอะไรมันใหม่
ไปชาร์จไฟแห้งบ่ มันขางบ่เป็น
เรียน
โอ๊ย พูดจางแหกเก๊ก ยิบปลาโรยให้กูเนี่ยเดี๋ยว ดูเสียงไอเด้อโคจนะ
เป็นหยัง
ยิบปลาโรด
ไปเปิดเด่นใส่ตุ่มน้ากูมึงเจ้านี่เขาเปิดไปเมื่อคืนนี่เขาเปิดไปแต่เมื่อวานนี่กูว่าปิด มึงเจ้านี่กูปิดน้ำใจเร็วๆวันนี้มาเปิดอีกแล้ว
กินบอ นะพี่น้อง ไม่ขายดอกกูได้เอาทง
โอ้น้ำมันก็หลับ
อืม
เคอรี่ไปให้
แต่ว่าเปิดทางเนี่ย
อืม
เอาก็หน้านี้ก็เฮ็ดขายก็ขายตั่ว ข้าวจี่
ยามมึงปิดน้ำไหลลงสวมบ่ลูก
ปิดแล้วคุณแม่
มึงเบิ่งเดี๋ยวนี้ไปเบิ่งสวมเต็มเดี๋ยวนี้ทั้งสองถังเลย
จะไปเบิ่งเนี่ยมันสี่เหลี่ยมเนาะฮือ
เดี๋ยวนี้มือขึ้นกับเบิดขึ้นมือเอ้ามึงมีเปิดน้ำ
เอามันก็ไหลลงไปกู
จ้าจะบอกไปเท่าแม่
อหย่าง
นั่น
บ่น้ำที่ว่ามันเป็นมองตาโกมันปิดบ่อยู่เลยปิดเฮ็ดเป็นว่าวปิดเปิดปานนี้มันเปิดลงมันก็
ดีขึ้น
ฉ่ำเนาะ
ไหลลงสวมเลยไหลลงค่ะ
ทำอึ้ง
บ่เห็นมันไหลลงน้ำสร้างบ่กู
ไหลลงน้ำ
เอา
อันนั้นน้ำบักนาวคุณยาย
เปิดบักนาว
เออมันเลยโดนมันเลยเต็มแต่ดิ
เปิดน้ำ เออ
อืม
เลยบ่ได้ปิด
นั่นแหละ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวลาไปกินข้าวจี่ก่อนเด้อจ้า
คือเด็ก
สำบายดีจ้า
อ้าว
สองร้อยบ่ได้มือแต่ละเทียนั่น
เอาไหม
โอ้กินปากของมัน
สองพัน
<laughs> ปื๊ด
ไอ้มันงามเลย
ไปกับคนมาเติม
เอาละ
เลยเห็นมาก
คอยอ้อมปลาดุกมือนั่นด้วย
อืมเอาไปลุก
คอยอ้อมปลาดุกมือ